กลับมาพูดคุยกันในช่วงที่สองของรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะพี่ตั้มคะเมื่อกี้นี้แบบมดต้องแอบใส่แว่นดำเพราะว่ามีความเชื่อผิดๆเรื่องผิวหนังรอบดวงตา
ครับ นึกว่าลืมเอาออก
วันนี้นี่คุณหมอติ๊กมานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะแพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค
คุณหมอติ๊กสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ะ
ผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเรื่องราวเกี่ยวกับผิวรอบดวงตาเพียบเลยคุณหมออ่านหนังสือมาแล้วกังวลมาก
ครับ
ค่ะ
อะไรนิดนึงก็ไม่ได้เลยอะ
อืม
เขาบอกว่าตาจะเหี่ยวง่ายมากเพราะว่าโครงสร้างตามันไม่เหมือนที่อื่น
อืม
อืม
ใช่
จริงเหรอคะคุณหมอเป็นยังไงอะคะ
ใช่ ผิวหนัง ผิวหนังเราเนี่ยนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ปกคลุมร่างกาย
ค่ะ
ครับ
แต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีความหนาบางไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ครับ
ด้วย ด้วยองค์ประกอบด้วยสรีระทาง ทางบนใบหน้าเราด้วยนะคะ
ครับ
เออ
นะ ทีนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยใต้ผิวหนังชั้นรอบดวงตาของเราเนี่ยมันจะไม่
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีชั้นไขมันอะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะบางมาก
อ
ครับ
ืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเกิดปัญหาอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเห็นได้ชัด
ครับ
อืม
นะคะอืม
อ๋อพอมันไม่มีต่อมไขมันมันก็แห้งมากไงใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ
คือต่อมไขมันน่ะมีนะ แต่ว่าชั้นไขมันไม่ได้มีนะคะเพราะฉะนั้นด้วย
ครับ อืม
อ๋อ
ความที่ว่าผิวเขาค่อนข้างจะบางมากเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะแห้งได้ง่าย
ครับ อื
อ
ม
นะคะอืม
ืม
ถ้าอย่างนั้นปัญหาผิวบริเวณรอบดวงตาจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างครับ
ก็เมื่อกี้มดพูดไปอันหนึ่งละ เรื่องของแห้ง
แห้ง
นะคะเรื่องของแห้งด้วยความแล้วก็ด้วยความที่ว่าโครงสร้างใน
ครับผิวแห้ง
ใน ใน อ่า บนใบหน้าเราเนี่ย พอเป็นผิวหนังแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถัดมาเป็นชั้นไขมัน
ครับ
ค่ะ
ถัดไปก็เป็นชั้นกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้เนื่องจากว่าชั้นไขมันไม่ค่อยมี
ครับ
มันก็จะเป็นชั้นกล้ามเนื้อเลย
อืม
อ๋อ
ทีนี้เนี่ย อ่า เป็นชั้นกล้ามเนื้อแล้วมาผิวหนังปุ๊บ เวลาเราขยับกล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะโอกาสที่จะพับผิวหนังให้เป็นเส้น เส้นๆด้วยเนี่ย เป็นริ้วรอยด้วยเนี่ย
ครับ
มันก็ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
อ๋อ อืม
อืม
เกิดริ้วรอยบริเวณรอบดวงตามันก็เกิดง่าย
ครับ
อืม
นะคะนะ
แห้งรอย
อืม
อ่าแล้วก็เวลาผิวหนังตรงนี้เนี่ยมีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ มีเส้นเลือดประกอบไปด้วยเส้นเลือดส่วนหนึ่งเขาบางด้วย
อืม
ครับ
แล้วก็ทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัด
อื
อ๋อ
นะคะเห็นได้ชัด
ม
เพราะฉะนั้นเวลามี มีปัญหาอะไร
ครับ
นะคะ เอ่อ ถ้าเส้นเลือดใหญ่หน่อยจะดูตาคล้ำก็ได้
ครับ
โอ้เป็นเยอะนะตาคล้ำ
นะคะ อ่า หรือว่า หรือว่า เอ่อ นอนร้องไห้
ครับ
นะคะ
ให้เปลี่ยนมาเป็นให้เปลี่ยนมาเป็นนั่ง
ร้องไห้เยอะๆดูละคร
เออ
ดูละครเมื่อคืนเศร้า
เอ่อเก็บ มันจะเก็บ อ่า เขาเรียกมีน้ำในระหว่างเซลล์อะค่ะ
ครับ
มันก็จะเห็นได้ง่าย
อื
อ่า ไม่รู้ดูตาบวม
ม
ที่ว่าเป็นอาการบวม
ใช่
ครับ
คนละแบบกับถุงใต้ตาใช่ไหมคะคุณหมออ๋อ
เพราะว่า ผิว อ่าคนละแบบกันเพราะว่าผิวมันบางมาก
อืม ครับ
นะคะหรือกิน
อ๋อ
หรือกินเค็มเยอะ
อืม
กินเค็มมาก
แล้วเป็นคนเค็ม
ครับ
ๆก็จะดูบวมๆเพราะ
เฉยๆแล้วคุณหมอ
ครับ
ว่า
เออบวมแบบบวมทั้งบนทั้งล่างไหม
ใน เพราะว่าเส้นเลือดเราเนี่ย โดยเฉพาะใต้ตาเนี่ย เส้นเลือดเราเนี่ยมันจะมีมาเลี้ยงเยอะ
ครับ
นะคะ พวกนี้เนี่ยมันก็จะ อ่า น้ำในนั้นน่ะ โซเดียมใน ในเส้นเลือดจะเยอะ
ค่ะ
ครับ
มันจะดูบวมขึ้นมาได้ง่าย
อื
อืม
นะคะ
ม
คุณหมอเวลาเขาเกิดปัญหาเขาเกิดข้างบนด้วยไหมคะหรือว่าเกิดแต่ข้างล่าง
เอ่อ ข้างบนก็บางนะคะเพราะ
ครับ
อืม
ว่าชั้นหนังตาบนเนี่ยมันจะมี ถ้าเราจับจับดูเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเปลือกตาเราจะมี เหมือนกระดูกอ่อนอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
อืมครับ
อ่านะคะแล้วแล้วเปลือกตาบนเนี้ยจะเป็นหนังบางๆที่ที่หุ้มอยู่เท่านั้นเอง
ครับ
อืม
นะคะรอบดวงตาเนี่ยมันก็เลยจะบางที่สุด
ค่ะ
นะคะ
เรารู้สึกเลยว่าครั้งตาบนมันบางนะพี่ตั้มบางทีเราหลับตาเรายังรู้สึกเลยว่ามีแสงอะ
อืม อืม
ส่องผ่านมาได้
อืมเหมือนหลับตาแล้วถ้าเกิดที่สว่าง
คือเหมือนกับ
ๆ หน่อยจะรู้สึกใช่ไหม
เรายังรู้ว่ามีแสงใช่คือมันคงบางมาก
ครับ ครับ
เอ่อส่วนหนึ่งอาจจะเรื่องของการปิดตาด้วย
ใช่ไหมครับ
อื
ครับ
นะคะแล้วก็เรื่องไอ้ตรงเนื้อเยื่อตรงที่เป็นเหมือนกระดูกอ่อนตรงเนี้ยนะ
ม
ครับ
คะนะอ่าในในแต่ละคนอาจจะ
ค่ะ
ไม่เท่ากันเท่าไหร่นะ
ครับ
อืม
ความหนาแน่น
ครับ
นะคะอืม
ค่ะ แล้วปัจจัยเมื่อกี้ที่พี่ตั้มถามว่าปัญหามีอะไรบ้าง
อืม
ปัจจัยหรือสาเหตุที่จะทำให้เกิดปัญหานั้นๆเนี่ย
อืม
มันคืออะไรบ้างอะคะคุณหมอ
เอาเอาเรื่องอะไรดีเรื่องของอ่าถ้าริ้วรอยก่อน
ครับ
ริ้วรอยก็ถ้าสมมติว่าเราดูแลไม่ดี
ครับ
แห้งมากจะเป็นเส้นเล็กๆเรียกไฟลายนะคะ
อืม
อืมเป็นริ้ว
เส้นเล็กๆเกิด
ๆ เลยตามชื่อเลยครับ
ริ้วๆเลยนะคะพวกนี้เนี่ยถ้าเราดูแลดีๆริ้วๆเนี่ยมันก็จะตื้นขึ้น
ค่ะ
อืม
จะโอเคขึ้น
อืม
ครับ
นะคะนะหรือหรืออะไรหรืออย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่เขาบางมาก
อืม
เขาก็จะติดอยู่กับ
หมองคล้ำ ครับ
ติดอยู่กับกล้ามเนื้อ
ครับ
เวลาเรายิ้มเราอะไรเนี่ยมันกล้ามเนื้อมันหดมันไปพับ
อืม
อืม
ผิวหนัง
ครับ
ใช่ไหมคะมันก็เป็นเส้นๆริ้วรอย
ครับ
อื
ได้นะ
ครับ
ม
คะนะนี่คือเรื่องของริ้วรอย
ครับ
นะคะในเรื่องของสี
อืม
นะคะสีเนี่ยเรื่องของบางคนก็ในเรื่องของตาคล้ำ
แพนด้า
ครับ
ค่ะ
นะคะเรื่องของตาคล้ำอย่างเงี้ยที่เมื่อกี้หมอพูดอันนึงไปเรื่องของเส้นเลือดใต้ตาที่พาด
ค่ะ
ครับ
ผ่าน บางทีเนี่ยเป็นเส้นเลือดมันดูเคยเห็นเส้นเลือดตามตัวแล้วไหมสี
ครับ
อ่า
เขียวๆ
ที่เราจะ
นี่สี
ม่วงๆอ่ะ
เห็นนะใช่
เขียวสีเขียว
อ่าบางทีมันพาดผ่านใต้ตาเราเป็นสีม่วงๆนิดนึงเนี่ยมันจะดูตาคล้
ครับ อืม
อ๋อ
ำอ่านะคะพวกนี้เนี่ยมันก็รักษาอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
หรือคนที่เป็นภูมิแพ้
ครับ
อืม
ภูมิแพ้นะคะพวกนี้เนี่ยขอบตาคล้ำเหมือนน้องแพนด้า
ค่ะ
ครับ
นะคะพวกนี้เนี่ยก็ก็เกิดได้อีกที่ปัญหา
ครับ
อืม
เรื่องของใต้ตา
ค่ะ
นะคะ
อืม
มีอะไรอีก
ถุงใต้ตา
ถุงใต้ตาถุงใต้ตาเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจาก ภาวะ พอเราแก่ตัวลงความแข็งแรงของผิวเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
มันมันก็อ่อนความ
อ่อนแอลง
อ่อนแอลงแข็งแรง
ครับ
อืม
น้อยลงมันก็จะมีเรื่องของถุงไขมันที่อยู่
ค่ะ อืม
อืม
ด้านหลังลูกตาเราเนี่ย ทะลักออกมาได้
ครับ
อ๋อถุงใต้ตาเป็นถุงไขมัน
ค่ะใช่มันก็ออก
อืม
อืม
มาก็จะเป็นตุยๆขึ้นมานะคะเอ่อมากน้อยก็แต่ละคนก็ขึ้นอยู่
ครับ
ค่ะ
กับว่ามามากแค่ไหน
ค่ะ
นะคะนะถ้าเป็นถุงใต้ตาก็รักษาโดยการผ่าตัด
อืม เมื่อส ใช่
น้องเข้าใจมาตลอดว่าเป็นถุงน้ำรู้ไหม
เหรอครับ
อ
เหมือนเป็นน้ำ เก็บื
เอ
ม
น้ำร้องไห้เยอะ
อใช
อืม
อะไร อย่างงี้
่
เป็นถุงไขมัน
คือไม่ไม่รู้เป็นไขมัน
เออเป็นถุงไขมัน
ครับแล้วแล้วถุงใต้ตานี่เกิดจากอาการที่ทานเค็มด้วยไหมครับ จะมีผลต่อถุงใต้ตาด้วยไหมครับ?
เอ่อต้องดูว่าถุงนั้นจากอะไรไง
ครับ
จากไขมันหรือจากจากกินเค็มหรือว่านอนร้องไห้อะไรมา
อืม อืมมีหลาย
ครับ
คือเป็นเป็นน้ำหรือเป็นไขมัน
อย่าง
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
เป็นได้ทั้งคู่
ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันนั้นเช้ามาตุยๆเนี่ย อืมมันก็ส่วนใหญ่ตุยตุยจากน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำระหว่างเซลล์ที่มันจะเยอะๆ
อืม
ครับ
นะคะมันจะมีช่องเรียกว่าช่องว่างของผิวหนังเนี่ยนะคะมันจะมีกักเก็บน้ำไว้ทำให้ดูบวมๆนะคะใน
อืม ค่ะ
อืม
ขณะที่ถ้าเป็นถุงไขมันเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆนะคะนะ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ปัญหาของคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงแตกต่างกันไหมคะเราพวกปัญหาที่อยู่รอบๆดวงตาเนี่ย
เอ่อในในผู้หญิงเนี่ยมันจะมีการสัมผัสกับเขาเรียกว่าสารเคมีเยอะกว่าเครื่อง
เครื่องสำอางอ
ครับ
สำอางนะคะแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเอ่อบางบางคนต้องแต่งแบบกันน้ำ
า ค่ะ อืม
เช็ดเยอะถูเยอะ
อืม ครับ
กว่าจะออก
นะคะ
อืม
หมด
ใช่นะคะโอกาสอันดับแรกเลยระคายเคืองมันมีแ
ครับ ครับไป
อืม
พ้เพ้อ
ออกแรงขูดเยอะเหรอ
ใช่นะคะตั้งแต่แพ้ตั้งแต่แพ้เครื่องสำอางก่อน
ก็แพ้ ครับ
นะคะแล้วพอมาเราล้าง
อืมล้างไม่เกลี้ยงอีก
อืม
<chuckles> ล้างเยอะๆอีก
ครับ
ถูแรงๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
นะคะก็เกิดการระคายเคืองได้นะ
ครับ
ค่ะ
คะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในผู้หญิงเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมากกว่าผู้ชายในเรื่องของเพราะเขาต้องใช้เครื่องสำอางเยอะกว่า
อืม แต่ว่านอกนั้นถุงรอยอะไรเป็นได้เหมือนกันหมด
ก็เป็นได้
ครับ
นะคะ
ครับ
อืม
แล้วพูดถึงการดูแลรักษานะครับผิวบริเวณรอบดวงตาทั่วๆไปเนี่ยการดูแลรักษาแตกต่างจากผิวบริเวณอื่นๆบริเวณใบหน้าบริเวณผิวรอบกายเยอะไหมครับ
อืม
เรารู้อยู่แล้วว่าเขาบาง
ใช่ครับครับ
ใช่
นะคะเขาบอบบางเขาดูอ่อน
เขาดูอ่อนแอเนาะเขาดูแบบ
เนาะดู
ใช
ต้องทะนุถ่นอ
บอบบางใช่ต้อง
ใช
มอะ
ทะนุถนอม
่นะคะทีนี้เนี่ยแล้วเป็น
ครับ
area ที่เวลาแพ้อะไรเนี่ยมันจะเป็นตัวฟ้องได้ค่อนข้างง่ายมาก
อื
อืม
ม
สมมุติว่าวันหนึ่งมดไปทาเล็บมา
ครับ
ค่ะ
ทาเล็บมดก็ทาแล้วรอบเล็บมดไม่แพ้เลยไม่มี
อืม
ครับ
ปัญหาเลย
ครับ
แต่ว่ามดดันไปเกา
อ
อ๋อ
เล่นอะไรอย่างเงี้ยืนะ
ม
แค่ขี้ตา
อุ๊ยตาบวมเลย
ครับ
เหรอคะ
เออก็มีเหมือนกัน
เออมันไวขนาดนั้นเนอะ
มันไว
บางทีไม่รู้ด้วยนะว่ามาจากเล็บนึกว่าไปเป็น
ใช่
ใช
อย่างอื่น
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยก็ต้องก็ต้องเรียกว่าระวังนิดนึงเพราะมันเป็น
่
ครับ
area ที่ sensitive มาก
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะอืม
อ่อนไหวที่สุด
แปลว่าต้องดูแลเขาแตกต่างจากที่อื่น
อืม เอ่อเวลาจะใช้ของอะไรเนี่ยระวังนิดนึง
ค่ะ
ครับ
นะคะของก็ให้ให้เขียนมาว่า for eye เลยสำหรับทาตาทำทารอบ
ครับ
อืม
ดวงตา
ครับ
นะคะเพราะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ sensitive เยอะเขา
ครับ
อืม
บางโอกาสที่จะระคายเคืองได้ง่ายกว่าบนหน้าหรือบน
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
ตัวเนี่ย
อืม
เยอะกว่านะคะเอ่อแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นเขาเยอะ
ครับ
ค่ะ
ๆนะคะอืม
ครับถึงเป็นที่
การที่เราจะดูแลรอบดวงตาอย่างที่พี่ตั้มถามไปเนี่ยค่ะ ครีมก็ตามเจลก็ตามโลชั่นก็ตาม ควรจะเริ่มทาสักอายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ดูแลไปนั่นแหละค่ะดูแลตั้งแต่
ตั้งแต่เกิดอะ
<laughs> พอเราพอเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราทุกคนนะคะพอแก่ตัวลงเนี่ยการอิลาสตินและคอลลาเจนเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
มันเริ่มแย่ลง
ครับ
อืม
รวมทั้งผิวใต้ตาด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะพวกนี้เนี่ยมันจะเริ่มความแข็งแรงของผิวจะเริ่มลดลง
ค่ะ
ครับ
นะคะจากเดิมเคยเคยเห็นมาเมื่อก่อนเนี่ย ไม่มีรอยอะไรรอบดวงตาแต่
อาครับ
อืม
พอแก่แล้วมี เพราะอะไร
อืม
เพราะว่าเวลาบางทีเรายิ้ม
ยังไม่แก่เลยมีแล้วอะ
บางทีเรายิ้มเราอะไรเนี่ยนะคะ เอ่อ ผิวหนังเราโดนพับได้ง่าย
ครับ
อา
เพราะว่าความแข็งแรงเขาลดลงแล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะ เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นเส้นได้ง่ายขึ้นนะ
อืม
ครับ
ค่ะอืม
คะนะ อันนี้ถ้าเราดูแลเขาไว้ด้วย
ครับ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นครีม อ่า ที่ทาทุกวัน
ครับ
นะคะบางคนอาจจะใช้เลเซอร์ช่วย
ค่ะ อืม
ในการกระตุ้นให้คอลลาเจนต่างๆเขาแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ได้
อืม
ครับ
นะคะอืม
เรียกว่าดูแลก่อนได้เปรียบ
ใช
ใช่ๆ
่ใช่
หลังจากเป็นวัยรุ่นน่ะดูแลได้เลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ประมาณอย่างนั้น
วัยผู้ใหญ่
ถึงเป็นที่สังเกตไงว่า จริง ๆ ว่า วัต วัตถุที่ทา เอามาดูแลรอบดวงตาเนี่ย สังเกตจะแยกจากการดูแลใบหน้า
ผลิตภัณฑ์ทั้งหลาย
ถูกต้อง
ผลิตภัณฑ์
เนาะ
ใช่ใช่
ต่างๆ หลายท่านก็เผลอนึกว่า
เออ
โอเค ใช้ดูแลใบหน้าก็พอแล้ว ไม่ได้แยกซื้อ เพราะว่าจะแยกเอาไว้ซึ่งจริง
อา
ๆ แล้วมีผลถูกไหมครับ
อือฮึ
เนื่องจากว่าองค์ประกอบต่าง
ค่ะ
ๆ อาจจะไม่เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ในเรื่องของความระคายเคืองความอะไรที่ตัวนี้จะมีความระคายเคืองมากกว่าเนี่ย แต่ใช้กับหน้าได้
ครับ ครับ
อืม
แต่ใช้กับรอบดวงตานี้ต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ยเขาก็จะอืม
เซนซิทิฟมากกว่า
เขาจะ เขาจะไม่ ไม่ค่อยเอามาใช้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตัวที่แบบค่อนข้างจะอ่อนโยน
อืม
ค่ะ
นะคะ
ครับ
นอกเหนือจากให้อ่อนโยนแล้วค่ะคุณหมอสารสกัดอะไรที่เราควรจะดูว่าเอ๊ะอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วน่าจะเป็นประโยชน์ต่อดวงตาโดยเฉพาะ
อืม
ก็โดยทั่วไปแล้วสารสกัดหมายถึงถ้าต้องการเรื่องของความชุ่มชื้น
ที่เขาฮิตฮิตเออถ้าเออที่ดูแล
ครับ
แตงกวาก็ได
ดวงตา อื้
ครับ
ว่านหางจระเข้
ม
ครับ
ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังรอบดวงตาเรานะ
อื
อืม
ม
คะนะ
แล้วถ้าอย่างเราเคยได้ยินเราเคยได้ยินอย่างศัพท์ประเภทพวก
ฟังแล้วดูปลอดภัยด้วยเนาะ
Hyaluron อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกี่ยวไหมครับ?
กลุ่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวที่จะเติมเติมร่องนะคะ
ค่ะ
นึกถึงถ้าเรามองภาพตัดขวางเนี่ยเวลาเราเป็นเส้นเนี่ยนะคะ
ครับ
เราตัดขวางมันจะเป็นเป็นร่องลงมาอย่างนี้
อา
ครับ
นะคะ
ใช่ค่ะ
กลุ่ม hyaluronic acid เนี่ยจะเป็นตัวเข้าไปดันร่องให้มันขึ้นมา
อื
นะคะอย่างหมอเนี่ยบางทีหมอจะใช้ฉีดเอา
ม ครับ
ไปถมให้ตื้น
นะคะ
อื
อ่าถมให้ตื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วยิ่งอนุภาคเล็กเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งกับใต้ตาใช่ไหมนะคะ
ม ครับ
มันก็จะจะค่อนข้างจะ
อืม
correct ได้ดีขึ้น
คุณหมอไม่เจ็บเหรอฉีด
<laughs> เจ็บนะหมอว่าเพราะว่าการฉีดฟิลเลอร์มันเจ็บ
อืม
อืม
แต่เขาจะทายาชาอะไรทั่วไปถูกไหมคะคุณหมอ
อืม ถึงทายาก็ยังเจ็บอยู่ค่ะนะคะ
อืม
จะเป็นลม
แต่ว่าบางคนก็ยังทนเนาะอืม
นอกเหนือจากไฮยาลูรอนพวกแบบวิตามินเออะไรอย่างงี้ล่ะคะคุณหมอเขาทาใต้ตากันไหมคะ
โอ้วิตามิน เอ จริงๆแล้วตัวของเขาค่อนข้างจะระคายเคืองมาก เขาเลยจะใช้เป็นตัวเขาเรียกว่าอนุพันธ์
อืม
ครับ
ตัวลูกตัวหลานของตัววิตามิน
อืม
เอ พวกกลุ่มของเรตินอลพวกนี้ค่ะจะจะจะหลีกเลี่ยงความระคายเคืองได้ดีกว่า
ค่ะ อา ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าเรตินอลเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่ระคายเลยนะ
ครับ
อืม
แต่น้อยกว่าวิตามิน เอ เยอะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
แต่
คือ
อืม
ทาได้ใช่ไหมครับ
จริง
ไม่ต้องรับประทาน
เอ่อเรตินอลไว้ทา
หรือเขาเลือกรับประทาน
ไว้ทา
อืม
ๆค่ะ
นะคะเอ่อพวกนี้เนี่ยถ้าเราได้เลือกตัวที่ค่อนข้างจะโอเคเลยเนี่ย
ครับ
อืม
ด้วยด้วยการผลิตที่ดีเนี่ยนะคะความระคายเคืองก็จะน้อย
อ
ครับ
นะคะแล้วก็จะเป็นตัวที่จะเอ่อเขาเรียกว่าทำให้ผิวหนังแข็งแรง
ื ม
อืม
ด้วยนะคะ
ค่ะคุณหมอนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ค่ะเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่แบบอย่างพวกเลเซอร์ที่มันจะลงไปฟื้นฟูเนี่ยคุณหมอมี
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ข้อแนะนำไหมคะว่าเขาทำอะไรกันบ้างอะ ปัจจุบันนี้
ค่ะ ก็เอาเป็นมันมีอยู่สองแบบ
ครับ
แบบที่เรื่องของทำให้สีมันดีขึ้น บางคนเรื่องของแพนด้าอะไรเงี้ยนะคะนะก็ยิงไปให้สีมันลดลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พวกนี้ก็ใช้เอ่อเขาเรียกว่ายิงแรงมากอะไรก็ไม่ได้หรอก
อืม
เพราะว่าเขาค่อนข้างจะบอบบาง
มันใกล้ตากลัวเหมือนกัน
เออ
ใช่
นะ
นะคะนะ
ใช่ครับ
เออ
อีกอันนึงที่เขาจะนิยมใช้กันก็คือตัวที่ยิงเพื่อลดริ้วรอย
อ่า
พวกเส้นๆทั้งหลาย
อืม ครับ
นะคะ เพื่อยิงไปเพื่อให้ผิวหนังตรงนั้นแข็งแรงขึ้นริ้วรอยก็จะลดลง
ค่ะ อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เขาก็ทำกันทั่วไปนะคุณหมอ
ก็ทำกันค่ะ ใช่ทำกัน
ก็อยู่ในขั้นว่าปลอดภัยในบ้านเราตอนนี้
ถูกต้องค่ะ แต่ก็ต้องเลือกตัวนิดนึงว่าตัวไหนที่ทำแล้วดีเราเราอย่าไปเสี่ยงเลยใต้ตาเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
น่ากลัวเหมือนกัน
อืม
ใช่
ค่ะคุณผู้ชม
อืม
ครับ
คะตอนนี้เราได้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับผิวที่บอบบางรอบดวงตานะคะตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอติ๊กค่ะแพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจค่ะขอบพระคุณค่
สวัสดี
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ติ๊กครับ
แต่คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะคะในช่วงหน้าเราจะมาชมเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ช่วยฟื้นฟูผิวของเราได้ด้วยค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ